สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวครับในที่สุดพริกน้ำเงี้ยวของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเราทดลองกันมาหลายรอบเพื่อลดขั้นตอนในการปรุงทำให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปทำเองได้ง่ายๆแบบแทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับสูตรนี้เข้มข้นกลมกล่อมแบบฉบับทางเหนือแท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำทานเองได้ที่บ้านหรือจะทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ยังได้เลยนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นน้ำเปล่าสำหรับทำน้ำซุปนะครับเราใช้ทั้งหมดประมาณสองลิตรครึ่งครับต่อไปเป็นกระดูกหมูสามร้อยกรัมหมูบดห้าร้อยกรัมมะเขือเทศลูกเล็กหรือว่ามะเขือส้มสามร้อยกรัมแบบนี้จะมีรสเปรี้ยวนะครับต่อไปเป็นเลือดไก่หนึ่งก้อน กระเทียมสำหรับทำกระเทียมเจียวประมาณหนึ่งถ้วยปรุงรสด้วยเกลือหนึ่งช้อนชาผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยประมาณหนึ่งช้อนชาครับต่อไปเป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวของ daddy นะครับในหนึ่งเซตนี้ก็จะมีน้ำพริกน้ำเงี้ยวสองร้อยกรัมดอกงิ้วยี่สิบห้ากรัมแล้วก็ถั่วเน่าแผ่นอบบดละเอียดอีกสามสิบกรัมครับทั้งชุดนี้เราสามารถทำน้ำเงี้ยวได้หม้อใหญ่ๆทานได้ แปดถึงสิบ คนเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำดอกงิ้วไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะครับเวลาเราไปทำน้ำเงี้ยวเนี่ยดอกงิ้วจะได้นุ่มแล้วก็เปื่อยง่ายครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำน้ำสองลิตรครึ่งไปตั้งน้ำให้ร้อนนะครับจากนั้นเราก็ใส่กระดูกหมูลงไปครับพอน้ำเดือดแล้วจะมีฟองลอยขึ้นมานะครับเราก็ช้อนฟองออกให้หมดเลยครับ พอช้อนฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำดอกงิ้วที่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วมาใส่ลงไปครับ เราต้มไปพร้อมกระดูกหมูเลยนะครับดอกงิ้วจะได้นุ่มแล้วก็เปื่อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับแล้วก็คนให้ละลายเข้ากันครับ เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับแล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผัดน้ำพริกกันนะครับอย่างแรกเราใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำพริกแกงน้ำเงี้ยวลงไปครับ จากนั้นเราผัดน้ำพริกแกงกับน้ำมันให้หอมเลยครับ พอพริกแกงส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำหมูบดมาผัดกับพริกแกงให้หอมเลยครับ ใส่หมูบดลงไปแล้วก็ขยี้ไปเรื่อยๆนะครับผัดพริกแกงกับหมูบดให้เข้ากันเลยครับ ตัวพริกแกงเวลาเราผัดกับน้ำมันแล้วเนี่ยจะหอมมากๆเลยนะครับ เราก็ผัดพริกแกงกับหมูไปเรื่อยๆนะครับจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับเราพยายามขยี้หมูอย่าให้มันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะครับเราก็นำไปเทใส่ในน้ำซุปที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นี้เลยครับ เราใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ จากนั้นเราก็ตั้งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเลือดไก่มาหั่นเป็นชิ้นครับ daddy จะหั่นให้เป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆพอดีคำครับ ตัวเลือดไก่ daddy ซื้อมาจากแมคโครก้อนละสิบบาทครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นเลือดไก่หรือเป็นเลือดหมูก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ พอเราหั่นเลือดไก่เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปใส่ในหม้อน้ำซุปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะใส่เลือดไก่ลงไป ถ้ามีฟองลอยขึ้นมาเราก็ช้อนฟองออกด้วยนะครับ ตัวน้ำมันที่ลอยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำหน้านะครับ ถ้าใครชอบก็ไม่ต้องตักออกนะครับ ถ้าใครไม่ชอบความมันเราก็ตักออกได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เลือดไก่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปพระเอกของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือถั่วเน่าแผ่นอบบดละเอียดนะครับ อันนี้ daddy บดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อบมาจนหอมแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันได้เลยครับ จากนั้นเราก็ตั้งต่อไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเนี่ยเปื่อยเลยนะครับ พอทุกอย่างเปื่อยดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่มะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศลูกเล็กลงไปครับ เราใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีความเปรี้ยวมากกว่ามะเขือเทศทั่วไปธรรมดานะครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งต่อไปเรื่อยๆจนมะเขือเทศเนี่ยมันเปื่อยนุ่มเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปรุงรสชาตินะครับ เราใส่น้ำตาลลงไปตัดหวานเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้เลยครับพริกน้ำเงี้ยวสูตรนี้เราปรุงรสชาติมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ เพียงแค่มาปรับรสชาตินิดหน่อยให้ถูกปากเราเท่านั้นก็ใช้ได้แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเจียวกระเทียมแล้วก็ทอดพริกแห้งสำหรับโรยหน้าน้ำเงี้ยวของเรานะครับ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองกรอบเลยครับ พอกระเทียมเหลืองกรอบแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยครับ เครื่องเคียงของเราวันนี้ก็จะมีถั่วงอก ผักกาดดอง ต้นหอมผักชี พริกแห้งทอด แล้วก็กระเทียมเจียวครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าเรามีตัวช่วยที่ดีก็คือพริกน้ำเงี้ยว daddy นั่นเองนะครับ น้ำพริกตัวนี้เราปรุงรสชาติมาให้แล้วนะครับ มีความเข้มข้นหอมเครื่องแกงแบบทางเหนือแท้ๆเลยนะครับ เพื่อนๆแทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับ แล้วที่สำคัญคือลดขั้นตอนในการปรุงให้สั้นนิดเดียวเองนะครับ ใครๆก็สามารถทำน้ำเงี้ยวอร่อยๆได้ที่บ้านเลยนะครับ หรือใครจะนำไปทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ยังทำได้เลยนะครับ ในหนึ่งชุดของเราก็จะมีพริกน้ำเงี้ยว สองร้อย กรัม ดอกงิ้วแห้ง แล้วก็ถั่วเน่าอบบดละเอียดนะครับ ตัวถั่วเน่าเนี่ย daddy จะไปอบให้หอม แล้วก็มาบดละเอียดให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรุงใส่น้ำเงี้ยวได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากสั่งพริกน้ำเงี้ยวนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นอกจากพริกน้ำเงี้ยวแล้ว เราก็ยังมีพริกแกงอื่นๆอีกหลายอย่างให้เพื่อนๆสามารถเลือกไปปรุงอาหารที่บ้านได้เลยนะครับ รับรองว่ามีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ daddy ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ